เฮาได้มาหมุนตัวนี้มันน่ะ
ต้องต้องบิด
อืม
นะเฮาบิดตัวนี้ล่ะ
หมุนแล้วก็ให้ เส้นได้มันเข้าร่องมัน
นะ
นี่
ให้มันลงร่องมันมันมีร่องมัน
มันจะเอาขาวสามสีนี้สามสีตัวสีนี่สามอย่างละสามเส้น
หมุนอยู่นี่แล้วทอเดียวหกเซนพู้นแหล้ว
แต่ละแต่ละ
สามเซน
นะเขาจะเปลี่ยนท่อไปเรื่อยอ่ะ
นี่มันครบแล้วเราก็เก็บแล้วก็ถอยหลังทีนี้เอาเก้า
อืม
หืม
อืม
แล้วบ่มีหยังเขียนไว้บ่จำได้คือจำได้
กามันก็มี
มันจะเรามีมี
พอมัน
อันนั้นอยู่จากเฮาก็เขียนมันเพิ่นเขียน
มันมีอัน เขียนอยู่ใน
นี่เนาะ
หนึ่งสองสาม
นี่เนาะ
นะ
จ้า
อันนี้สิบ
เนี่ย
นี่สีจ้าอันนั้นสิบ
เนี่ย อ้าวเราเฮ็ดจังไดเอาจังจังไดจังฮู้ว่าจะต้องหม้องนี้
นี่เนี่ยเขาคิดได้นี่เนี่ย เนี่ย
เรา
เนาะ
นี่นะ
นี่คนคนเขาทำอันนี้เขาเก่ง
โมเซล บ้านเนี่ยก่อน
ไอ้คนคิดเนี่ยเนี่ยคิดคิดเอาไอเดียบากท่อเนี่ยมาเป็น
จ้า
บ้านหยัง
ลายเนี่ย
อืม
บ้านยังมันนี้มา
งงเห็นเห็นแล้วยัง
นะ
บ้านยัง
แต่แต่ทอ
งงอยู่เลยเนี่ย
อะไรนะ
มันนี่ซื้อซื้อไล่มันนี่อัน
เขาโอนบ้านไหมยัง
บ้านหยัง
ละแปดสิบบาท
บ้านหนองผือ
น้อง
บ้านหนอง
บ้านหนอง
ผือ
ผือค่ะ
ผือ
ตำบลหนองบัว
ตำบลหนองบัว
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
แต่
เราอยู่มหาสารคามนะคะ
ครับ
วันนี้เราตามเอ่อท่านผอนะคะกรมชนมาดูมาชม เสืออะไรนะนายนะป๊าป๊า
เสือกเสือ
เสือกกเสือกก
เสือ
กก
เสือโก
กก
ลายแบบ
อืมเห็นเห็นลายไหมคะ
เสือกกทอทอลายครับลายแบบ
ลายสวยมาก กว่าจะได้แต่ละชิ้นอ่ะอยากจะให้เพื่อนๆดูว่ามันทำยากมากนะคะทำยากมาก อย่าต่อเลยค่ะ ขอร้อง มาเห็นวิธีทำแล้วอย่าต่อดูกว่าจะได้แต่ละชิ้นเนี่ย
จ้า กว่าจะได้
เนี่ยเห็นไหม
นี่แหละค่ะ
คือบ่เฮ็ดขายครับต้นเนี่ย
นะคะ อย่าต่อเลยลายสวยงามมากค่ะเพื่อนๆดูนะคะ
นะคือใส่กระถางขาย
แต่สะดุด
ถางขาย
สะดุดตาตรงที่ว่าใช้ท่อ
เอ้า
PVC เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าท่อ PVC
แต่ละทอนแต่ละทอนนี่ก็แปดแปดสิบบาทนี่
คือ คือไอไอเดียที่คนคิดท่อเนี่ยนะ
แต่ละท่อ
ทอ
เนี่ยค่ะ
มันก็จะมีลายเป็นลาย
ผมยังคิดไม่ผม
มันเป็นลาย
เป็นลายของมัน
ผมยังคิดไม่ออกเลยว่าคนคิดคิดได้ยัง
ของเขานะคะเพื่อนๆเป็นลาย
นั่นแหละคน
ไงเนี่ย
จ้าคน
คิดเลยคิด
อืม
คนที่เขาทำนะเขาเก่ง
เนี่ย
อันนี้มา
ที่ที่เขาจะ
เอาท่อ PVC
ทำตาม
เอาใส่ตรงนี้
มาบากแล้วมันเป็นลายเนี่ย
อืม
นะคะ
จ้า
จากร้อยเอ็ดคุณนี่นี่เขามาส่งนี่
สอดไปทีละเส้นนะคะ
อืม
ทางนั้นเขาก็เจ็บลง เอาตัว
เอาเบอร์แปด
อ่า
จ้า
อ๋อ
แปดเอาถอยหลังก็ลงมาหอดหนึ่งแล้วก็สองสามสี่หอดสิบแล้วก็ถอยเก้าแปด
แปด จาก จากขึ้นไปอีกกลับไปกลับ
อ๋ออันนี้แปด
ถอย
มานะจ้า
แล้วก็มาเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วก็
ถอย
อืมถ้ามีลาย
ถอยถอย
หนึ่งสองสาม
อื่นก็มี
ลง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ถ้ามีลายอื่นก็ทอชุดอื่นอีก
มี ถ้า
ใช่ครับ
มีมัน
ถ้า
มันมี
มีหลายทอหลาย
ถ้าเราจะ
มันมีหลาย
ลาย
เอาลาย
หลายหลาย
อยู่จ้ะ
เล็กเราก็เก็บไม้นี้ออกเอาแค่สี่ไม้แค่หกไม้
เพื่อนเห็นไหมนี่คือย้อมสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืมอืมอืม
ก็จะเป็นลาย
นี่เป็นลายของเขา
นั่นลายเดียวกันนะ แต่ไอ้นั่นมันหกไม้
กว่าจะได้แต่ละ กว่าจะได้แต่ละ
ครับ
โอ้มีหกไม้สิบไม้อีก
เส้น อย่าต่อนะคะ
จ้า
ป๊าดโถ
วิธีการทำแล้วห้ามต่อนะคะ มันกว่าจะได้แต่ละลายแม่
บ่มีบ่มีเหยียบคือ
นี่คือครับ
ตามหกนะเนาะ
จ้ะพี่
จ้านั่นละง่าย
ครับ อันนี้คือคือ
เห็นไหม
ข้าวเสียวข้าวเสียจับทางนี้หน่อย
เสียบไป
คือ
จับจับจับ
คือผลิตภัณฑ์ที่
สวยมากค่ะเพื่อนๆสวยมากดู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 
ให้มันถูกทางถูกทาง
สวยมาก
ทางนี้ ด้านหลัง
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นด้านหน้า
เป็นเอ่อ
สองผืนเย็บ
หนึ่งสองผืนเย็บต่อกันใช่ไหม
ใช่สองผืนมาเย็บต่อ
จ้า
ดูลายสวยมากค่ะเพื่อนๆโอ้โหสวยมากเลยดู
เป็นผืนเดียว อันนี้เขาเรียกว่าสองพับ นี่ครับคือ
สุดยอดสุดยอด
ปานปานผ้าไหมเลยเป็นไง
เออ
อ่า
พื้นนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
ราคาจัก
พัน
อันนี้
บาท
พันห้าใช่ไหมหรือพัน
พันห้าค่ะ
เนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยบาท
หนึ่งพันห้าร้อยบาท แต่ว่ากว่าจะได้แต่ละพื้นแต่ละลายนะ ต้องหยิบทีละเส้นเพื่อนๆเห็นไหมคะ
คือคือสองฝั่งนี้ก็ก็เป็นลายได้นะก็ก็
อ่า
ได้ได้
อีกลายหนึ่งมันจะอีกแบบหนึ่ง
มัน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 คนนั่นน่ะ
ไอ้ที่บ้านพักที่จะประมูลพอดีไหมเนี่ย
ได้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 
ได้ค่ะ
บ้านเดียวบ้านเดียวไปดูที่บ้านเดียวได้
อันบักกะเจี๊ยบอยู่หันเก็บเลยเด้อเก็บไปลวกเด้อ
เดี๋ยวเอา ขับขับก็เป็น
อยู่สวนนั่นล่ะ
ก็
ก็
เอาไม้เจ
มาเห็นไหมเห็นไหมแล้วคือใส่อันนี้อ่าสอดใส่ไปโอ้โห
กว่าจะได
สวย้เนาะกว่าจะได้เนาะก็จะมีวิธีถักวิธีทำนะคะ
นี่ กะไอ
ต้องรู้จัก
ถ้าเราเอาขาวมันล่องล่องทางนี้มันจะมี
อืม
มันลึก
อืม
ถ้าล่องสีมันลึก
แล้ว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 อันเนี้ยแต่ละเส้นเนี่ยครับ
ลูก ลองไหม
อืม
จากต้นเนี่ย
มันก็นั่นแหละค่ะล่ำล่ำ
ต้นเดียวต้นต้นเดียวได้ต้นเดียวได้หลายเส้น
ต้นเดียวเราพาได้
ได้
พาได้หลายเซน
เห็นปะ
ได้สี่ได้สามก็แล้วแต่ไอ้ล่ำ
แล้วแต่ลายอีก
อ่ะ
จ้าแล้ว
ไป
อืม
แต่ล่ำใหญ่ล่ำเล็ก
พ่อเสี่ยวเราไปดู ไปดูว่า
อืม
ต้นที่เราเอาไปสานเอาไปทอเมื่อกี้คือต้นนี้นะคะเพื่อนๆต้นกกใช่ไหม
นี่ครับ ครับต้นนี้เรียกกกครับ ตั้งแต่พาสายสางเรียกไหล ถ้ากกมันจะมีสองแบบคือกกแบบกกเหลี่ยมกับกกเหลี่ยมมันจะไม่เนื้อมันจะไม่แน่นอันนี้กกกลมครับกกกกกลมเวลาเขาผ่าตากแห้ง.